วันนี้มาเสนอท่าบริหารทางกายภาพสำหรับข้อมือในผู้ป่วยสโตรกค่ะ มีท่าอะไรบ้างมาดูกัน คลิปนี้เหมาะกับคนที่ยังกระดกข้อมือไม่ได้นะคะ และข้อมือมักจะติดในท่างอ ท่าแรกกดมือลงบนพื้นผิวแข็ง มืออีกข้างพยุงศอกไว้กันศอกพับนะคะ ยืนขึ้นเหยียดศอกกดข้อมือลงบนโต๊ะถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าออกแรงกดมือลง ถ้ากดแล้วเจ็บมากหมุนเฉียงออกได้ค่ะ กดให้รู้สึกแน่นบริเวณข้อมือค้างไว้ 5 วินาที แบ่งทำวันละ 30-50 ครั้งได้เลยค่ะ หลังจากกดบนพื้นผิวแข็งจนคล่องแล้วเปลี่ยนมากดบนพื้นผิวนุ่มอาจใช้โฟมหรือผ้าพับก็ได้ค่ะ ถ้าข้อมือเจ็บน้อยลงแล้วหมุนมือกลับมาตรงนะคะ ท่าที่ 3 กดและกลิ้งบอล ท่านี้ยากนิดนึง ช่วงแรกอาจต้องมีคนช่วยจับบอลก่อนนะคะ มือข้างแข็งแรงช่วยเหยียดศอกไว้นะคะ ออกแรงหมุนบอลเป็นวงกลมช้าๆ หมุน 1 รอบนับเป็น 1 ครั้ง ทำทั้งหมด 30-50 ครั้งต่อวันได้เลยค่ะ เตือนอีกรอบระวังลื่นนะ ท่าที่ 4 กระดกข้อมือ ใช้มือข้างแข็งแรง แทบบริเวณกล้ามเนื้อข้อศอกทางด้านนอก เพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ จากนั้นค่อยๆ ออกแรงกระดกข้อมือขึ้น วางมือบนหมอนให้ข้อมือเลยออกมาเล็กน้อย ในช่วงแรกอาจไม่ขึ้นเยอะอาจขึ้นแค่บางนิ้ว ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลยค่ะ ฝึกจนกว่าจะทำได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ท่าที่ 5 ใช้กับน้ำหนัก ขอย้ำว่าข้อ 4 ต้องเก่งแล้วนะคะกำดัมเบลหรือขวดน้ำไว้ในมือ แรงกระดกเท่าที่ไหว ควรรู้สึกตึงบริเวณข้อศอก ไม่ใช่บริเวณต้นแขนนะคะ นั่นหมายความว่ากระดกสูงเกินไปและใช้กล้ามเนื้อผิดที่ ให้ลดความสูงของการกระดกหรือลดน้ำหนักของดัมเบลลงค่ะ คลิปต่อไปฝึกนิ้วมือกันกดติดตามไว้ได้เลย